จดหมายเหตุกรุงศรี ในวัฒนธรรมล้านนา บทบาทหนึ่งของชาว LGBTQ+ คือการเป็นร่างทรง หรือตัวกลางในการสื่อสารเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับผี ที่ชาวล้านนาเรียกกันว่า ม้าขี่ ในอดีตม้าขี่ส่วนใหญ่มักเป็นเพศหญิง ต่อมาบุคคลข้ามเพศ เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้น จึงเกิดม้าขี่ปู๊เมีย ซึ่งความหมายของคนล้านนาหมายถึงกระเทย หรือบุคคลที่มีสองเพศ แต่โดยทั่วไปมักหมายถึงผู้ชายที่มีจริตออกสาว บทบาทของม้าขี่ปู๊เมียในล้านนา คล้ายคลึงกับคนทรงที่เรียกว่านัดในประเทศเมียนมา ที่มีความเชื่อว่ามนุษย์ที่เกิดมาผิดเพศ จะมีความสามารถพิเศษในการสื่อสารกับโลกของวิญญาณได้ หลายๆ ครั้งที่ความเชื่อแบบโบราณเปิดโอกาสให้ทุกคน ที่แม้จะมีความแตกต่าง แต่ก็รู้สึกถึงคุณค่าและความภาคภูมิใจในตัวของตัวเอง และอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย